สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้อยู่กับช่องหนุ่มออฟฟิศลูกอีสาน Channel คือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้อง วันหยุดเนาะนะครับ หนุ่มออฟฟิศก็ มาลงทุ่งลงทาคือเก่าครับ มาเบิ่งไร่เบิ่งนาคือเก่าล่ะพี่น้อง นะครับมื้อนี้ก็ ลงมาสวยจักหน่อยเนาะครับลงมาสวยจักหน่อย อ่า อันนี้ก็เป็น เป็นแนวไล่หนูของพ่อเฒ่าเนาะนะครับ พ่อเฒ่าเฮ็ดไว้ นะครับเป็นเป็นขวดน้ำอัดลมเนาะนะครับมาเฮ็ด ใส่ปีกใส่หยังให้เพิ่น <laughs> นะครับห้อยนะครับไล่หนูนะครับ อ่าพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ อันนี้ก็คือ นี่แหละครับผลที่ตามมาหลังจากที่ข้าวขาดน้ำเนาะนะครับ ก็คือหนึ่ง นะครับ ศัตรูพืชนะครับพวกหนูพวกหยังนี้เนาะนะครับ กัดข้าว นะครับกัดข้าวกินข้าวนะครับ กัดข้าวกินข้าวเนาะนะครับสองก็คือนี่ครับ หญ้าขึ้นครับพี่น้อง หญ้าขึ้นหลายเลยครับ หญ้าขึ้นเต็มเลยโอ้ยนี่แหละครับคันขาดน้ำช่วงหนึ่ง นะครับถึงแม้ว่าตอนนี้สิ สูบน้ำใส่นะครับมีน้ำมีหยังแต่ว่า ข้าวมันขาดน้ำไปช่วงหนึ่งแล้วเนาะนะครับ หญ้าก็เกิดบัดนี้นะครับหญ้าก็เกิดหลาย นะครับอันนี้ก็เริ่มถอกแน่เลยเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ อ่าก็เริ่มมีสอดมีหยังแน่แล้วเนาะนะครับ นี่ครับ เริ่มถอกแน่แล้วให้เห็นแน่จักหน่อยอันนี้เป็นข้าว นาคาเนาะครับ เริ่มสิถอกแน่นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็สิกลมแล้วครับกลม ไปหาม่านแล้วเนาะนะครับ ส่วนใหญ่เนาะนะครับ กลมไปหาม่านเดี๋ยว ผมออฟฟิศสิพาย่างไป เบิ่งข้าวกขสิบเฮานะครับ เพราะกขสิบเฮา หว่านก่อนอ่านาคาอยู่ เป็นเดือนเลยเด้อครับเพราะว่านาคาเฮานี่ หว่านใหม่เนาะนะครับหว่านใหม่เพราะว่าที่ว่าข้าวปนกันนะครับ นั่นแหละครับ อันนี้ก็ เฮาหว่านใหม่ก็ สิช้ากว่ากันหน่อยหนึ่งแต่ว่า ระยะการเก็บเกี่ยวก็สิพอๆกันเนาะนะครับ เฮาไปเบิ่งกขสิบ หญ้าหลายครับพี่น้อง หญ้าเกิดจาก อ่าการที่นาเฮาขาดน้ำเนาะครับ นาเฮาขาดน้ำไปช่วงหนึ่งนะครับช่วงที่น้ำห้วยเบิดแล้วก็เฮาสูบ น้ำบาดาลใส่ นะครับแต่ว่าน้ำบาดาลมันบ่ ถามว่ามัน มัน มัน มันมีบ่ มันเพียงพอบ่ มันมีอยู่ครับ แต่ว่ามัน มันบ่หลายแบบเหลือเฟือแบบ จนแบบว่า เหลือเฟือจน จนข้าวมัน มัน คือแบบว่ามัน มัน มันบ่ทันได้เพียงพอเนาะครับ เว้าง่ายง่ายว่ามันบ่เพียงพอ ก็คือถามว่ามันพอมีน้ำมีหยังเติมให้ได้บ่ ได้อยู่ครับ แต่ว่ามันก็บ่เพียงพอสำหรับข้าว นี่ครับ กอ ขอ สิบ ถอกหลายแล้วเดะครับพี่น้อง นี่ครับ พี่น้องเห็นบ่ครับ ถอกหลายแล้ว ทางนั้นเป็นหญ้าครับ ทางนั้นเป็นหญ้าเนาะนะครับ เออ ตรงนั้นเป็นหญ้า หญ้าเกิดหลายเพราะว่าข้าวเรา นาเรามันขาดน้ำนะครับ ขาดน้ำไปช่วงหนึ่งนะครับ แต่ว่า อ่า ตรงนี้ก็ถอกแล้วเนาะนะครับ ถอกแล้วม่านแล้วนะครับ นี่ครับ หนูก็ยังกัดอยู่เด้พี่น้อง ก็ยังมีฮอยหนูอยู่ ถึงแม้นเราสิ อ่า หาวิธีไล่เนาะนะครับ อันนี้ก็เป็น อ่า ตัว อ่า เขาเอิ้นอิหยัง เป็นแนวไล่ แนวล่อที่พ่อเฒ่าเลาเฮ็ดครับ เนี่ยครับ เป็นแนวล่อเนาะนะครับ ที่พ่อเฒ่าเลาเฮ็ดไว้นะครับ ก็หาวิธีไปเนาะนะครับ อ่า อุปสรรคหลายนะครับ อันน้ำก็ตอนนี้ก็มี มีอยู่หลายเติบอยู่ครับพี่น้องนี่นะครับ น้ำก็มีหลายเติบอยู่ แต่ว่าหม้องที่ขาดน้ำอีหลีก็ ก็ยังมี ก็ยังมีฮอยหนูอยู่ครับ นี่นะครับ ก็ยังมีฮอยหนูฮอยหยังกัดอยู่นะครับ นี่พาพี่น้องเบิ่ง นี่ครับ ก็ยังมีฮอยหนูฮอยหยังกัดอยู่นะครับ มันสิให้ว่าจั่งใดล่ะเนาะนะครับ เป็น เป็น เป็นศัตรูพืชเนาะนะครับ เป็นศัตรูพืชที่แบบว่าหลีกเลี่ยงบ่ได้เลยนะครับ อ่า ข้าวก็มีถอกแหน่เนาะนะครับ ถอกแหน่ประปรายให้ได้เห็นนะครับ ประปรายนะครับ ก็อาทิตย์หน้าก็อาทิตย์อีกจักอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะซอดเกือบเบิดแล้วเนาะพี่น้อง น่าจะซอดเกือบเบิดนะครับ อืม นี่ครับคือที่เราเห็นนะครับ ปีนี้อุปสรรคหลายครับ นาปรังปีนี้เฮ็ดยากแรงครับพี่น้อง เฮ็ดยากแรง จักสิว่าจั่งใดเนาะนะครับ อันนี้ก็ลมดีเนาะพี่น้องมื้อนี้ ออกมาตอนนี้ก็เวลานะครับ ประมาณเท่าใดล่ะเดี๋ยวผมบ่ผิดเบิ่งนาฬิกา สิบโมงครึ่งครับพี่น้อง สิบโมงครึ่งเนาะนะครับ สิบโมงครึ่งพาพี่น้องเลาะเบิ่งไร่เบิ่งนา ฝั่งนี้ก็สิมีหญ้าแหน่จักหน่อยเนาะนะครับ บ่แม่นจักหน่อยดอก <laughs> หลายเติบอยู่นะครับ เทิงหญ้าก็เกิด เทิงหนูก็กัดข้าวนี่ครับพี่น้อง หลายอันหลายแนวนะครับ เนี่ยครับ โอ้ย พี่น้อง บ่แม่น ขนาดเราสูบน้ำใส่อยู่บ่เซาเนาะนะครับ หม้องมันขาดจั่งซี้ล่ะครับ หม้องเทิงเทิง หม้องน้ำขาดมันก็ ก็จั่งซี้ล่ะครับ หนูก็กัดเข้า สางเข้าลงเต็มอยู่พี่น้อง อืม เนี่ยครับ เบิ่งเอาครับ จั่งซี้เลยครับพี่น้อง เฮ็ดยากเฮ็ดยาก <laughs> เอ้ย ลงทุนก็หลายนะครับ อุปสรรคก็หลายเนาะนะครับ ทางพู้นถอกหลายแล้วพี่น้อง เดี๋ยวหนุ่มออฟฟิศพาไปเบิ่งทางพู้นเร็วๆเลย เนาะนะครับ พาไปแบบเร็วๆ อ่า พื้นที่ข้างเคียงเพิ่นก็เฮ็ดไร่เดียวเนาะ นะครับ เพิ่นเฮ็ดแต่ไร่ ไร่ติดน้ำนะครับ ทางนี้เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ด แกนี่หญ้าหลายพี่น้อง หญ้าหลายครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งทางพู้น อันแนวไร่พ่อเฒ่าเลาก็เฮ็ดไว้หลายอยู่เดะครับ เฮ็ดไว้หลายอยู่ แต่ว่าก็คือว่าล่ะ บางเที่ยหนูมันก็ เบิ่งแล้วมันก็ นี่ครับ จั่งซี้พี่น้อง ขวยหนูเดะนี่พี่น้อง เบิ่งขวยหนูแหม เทิงรอยเทียวรอยหยัง โอ้ย หลายหลาย นะครับ นี่แหละ เต็มอยู่ครับ รอยเนาะ เฮ็ดจั่งใดล่ะครับ ก็ต้องปล่อยไป ตามธรรมชาติ ข้าวก็สอดแหน่แล้วครับพี่น้อง ถอก ถอกหลายแล้ว ถอกหลายแล้ว ฝั่งทางนี้เนาะ นี่ครับ ถอกหลายแล้ว แต่ว่าก็ มันสิมีหญ้าคลุมจักหน่อย เราก็เลย บ่ค่อยเห็นรวงข้าวเนาะพี่น้อง นี่ครับ อืม แต่ว่าข้าว กอ ขอ สิบเป็นจั่งซี้เด้อครับ บ่ค่อยสอด บ่ค่อยสอดออกจากใบให้ ให้เห็น นะครับ เท่าที่เฮ็ดมาหลายหลายปีเนาะ นะครับ เป็น ข้าวเสี่ยงเม็ด <laughs> นะครับ บ่ค่อยเห็น บ่ค่อยเห็นเม็ดข้าว แต่ว่าเวลาเราเกี่ยวออกมาแล้วพี่น้อง ข้าวเม็ดหลายนะครับ เม็ดหลายแล้วก็ น้ำหนักดีนะครับ น้ำหนักดี เม็ดก็หลาย น้ำหนักดีเนาะนะครับ เออ แต่ว่าเรา เรา เราหั้นสิบ่เห็น รวงข้าวชัดเจน บ่คือจั่งพวกข้าว อั่น ข้าวเตี้ย ข้าวตองแปด ข้าวนาคาจั่งซั้น มันสิ มันสิเห็นเม็ดข้าวทรงเม็ดหลายกว่าครับ ทรงเห็นหลายกว่าเนาะพี่น้อง เออ จั่งซี้ครับ อืม ไปแล้วครับ เป็นหยัง เป็นโรคอีกติ โอ้คือหลายแนวเลย นี่ครับแกนี่เป็น เป็นใบแห้งใบแดง เออ เฮ็ดยากเนาะปีนี้ หลายแนว อุปสรรคหลายครับพี่น้อง เป็นหลายติ แฟนหนุ่มออฟฟิศว่า เป็นโรคนะ ทั้งหนูกินทั้งนี่ครับพี่น้อง บ่รู้ว่าเห็นบ่ เป็นใบแห้งลงแบบนี้เอ๊ะแต่ว่า เฮ็ดมาซุปีก็บ่เฮ็ดยากปานนี้จักเที่ยเดะครับนาปรัง ปีนี้เฮ็ดยากแรง เป็นนำหยังน้อ เออ ลมอาจจะเข้ากล้องเนาะครับพี่น้อง ลมอาจจะเข้ากล้องจักหน่อยเพราะ ลมแรงครับ เป็นหลายเติบอยู่พี่น้อง แต่ว่าทางพู้นก็ ถอกหลายแล้วครับพี่น้องเบิ่ง เนาะเดี๋ยวหนุ่มออฟฟิศซูมให้เบิ่งครับ เห็นบ่ครับพี่น้องนี่ ถอกหลายแล้วเนาะครับนี่ถอกหลายแล้วเออ นะครับ ถอกหลาย แต่ว่าก็หม้องเป็นโรคก็มีคือกัน เป็น คือสิเป็นโรคคือจั่งใดนี่ล่ะ หลายอยู่ครับ จั่งใดก็ฮอดปานนี้แล้วก็สิสู้ต่อล่ะครับ ใกล้ได้เกี่ยวแล้วเนาะนะครับใกล้ได้เกี่ยวแล้ว อ่ะจั่งใดก็ขอบคุณขอบคุณนะครับผู้ที่เข้ามาเบิ่งเนาะนะครับ เอฟ ซี ผู้ติดตามแล้วนะครับผู้ใดทันติดตามก็ฝากกดติดตามให้เด้อครับพี่น้อง อ่าฝากกดติดตามให้นำแหน่นะครับ เป็นกำลังใจให้หนุ่มออฟฟิศเนาะครับ แล้วก็ ผู้ใดที่ อ่า กดแชร์นะครับกด ไลค์กดคอมเมนต์ก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะนะครับขอให้ เอฟ ซี ผู้เข้ามาเบิ่งนะครับ อยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนร่ำๆรวยๆเนาะนะครับ สวัสดีครับ